วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับสวนคุณนายตื่นสายบ้านดอกไม้อุตรดิตถ์นะคะ วันนี้พามาชมสีใหม่ของสวนนะคะ สีหวานๆเลย เป็นไม้เมล็ดนะคะ ที่เรานำมาขยายพันธุ์ต่อนะคะ แล้วก็เขาออกดอกดกมากนะคะ สีนี้ ดอกดกสวยมากเลย แน่นแปลงเลยนะคะ ปลูกไว้หน้าบ้านนี่รับรองว่าชื่นใจแน่นอนออกมาเห็นตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้วนะคะ เขายังบานดอกอยู่เลยนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้อากาศเย็นนะคะ บานดอกถึงเย็นเลยนะคะ ช่วงนี้ ใครที่สนใจก็สามารถทักเพจเข้ามาได้นะคะ หรือว่าโทรสอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 0815331091 นะคะ ที่สวนเรามี100 กว่าสีเลยนะคะสำหรับคุณนายตื่นสาย สนใจก็ทักเพจเข้ามาได้นะคะ หรือโทร 0815331091 นะคะ สวนคุณนายตื่นสายบ้านดอกไม้อุตรดิตถ์ค่ะ